ช่วงนี้สนับสนุนโดย ยาสีฟันคอลเกต แม็กเฟรชสดชื่น สุดขั้ว
กลับเข้าสู่รายการสาระแนจังดึกนะครับคุณหอยหายไปไหนครับเนี่ย
สวัสดี ครับ อ๋อคุณหน่อยก็ตื่นเต้นมากตอนนี้เตรียมไปต้อนรับนักร้องของเราอยู่
นักร้องที่โกอินเตอร์คุณนึกถึงใครครับ
ฮะ แน่นอนครับอมิตาทาทายังครับ
อยากพบกับเขายังครับ
แน่นอน
มาถึงนี่เลยนะครับมาพบกับคุณทาทายัง
หยุดไม่ได้แล้ว ทุกอย่าง ใจของฉันนั้นรักเธอตั้งแต่เราได้พบ หน้า สบสายตากันและกัน
ตั้งแต่คุณทาทาโกอินเตอร์นี่ขาสั้นไปเยอะมากเลยนะครับ
เดี๋ยวฮะ
อันนี้ทาทาต้อง
ครับ
sorry อย่างมากเลย
ทำไมครับ
เพราะว่าทำแต่งตัวธรรมดาแล้วมันไม่ work
<laughs> อ๋อครับครับครับนะฮะ
ขอโทษนะฮะทาทาหรือพวกลำแก้บนอยู่แถว วัดเชิงหวายฮะผมเห็นนะฮะ
ทำไมเขาต้องมาจับจ้วงกับทาทาอย่างนี้
ครับ
ดารา sorry มากเลย
ทาทาเขาไม่ใช่อย่างนี้แล้ว
ครับ
ก็สวยกันนี้เยอะเลย
อ๋อ
ใช่
ฮะ
ใช่ตัวจริงดีกว่าครับเพราะว่าพบกับคุณอมิตาทาทายัง
ค่ะ ดีกว่า
Hey, yeah. Sexy naughty Gucci, come on, come and dance with me. มาจะมานั่งอยู่ใน VIP Just shake it let me see.
เชิญ ครับเชิญทางนี้นะฮะมายืนคู่กับทาทา
สวัสดีครับ
ทาทาเป็นไงครับ
เชิญเลยฮะเชิญฮะ
คนนี้เขาบอกว่าเขาค่อนข้างจะเหมือนกับทาทาอย่างมากเลย
หน้าตาเขาออกขยะแขยงผมนะครับ
นะฮะ
รู้สึกยังไงครับทาทากับสมัยก่อนที่ทาทาเป็นอย่างนี้ฮะ
สมัยก่อนทาทาเป็นอย่างนี้เหรอ
เมื่อพี่เดี๋ยวกัน เมื่อไหร่ พี่ไม่คิดจะไปเปลี่ยนชุดหน่อยเหรอ
ครับ ไม่เปลี่ยนหรอกค่ะ
คือวันนี้เนี่ยที่เชิญคุณทาทามาเพราะว่าทราบว่ากำลังจะโกอินเตอร์อีกแล้วครับ
ใช่ค่ะแต่พี่เดี๋ยวก่อน
ว่า
ทำไมฮะ
ที่เราจะไปโกอินเตอร์
เรื่อง
หนูได้ไปเที่ยว Finland ด้วยพี่
จริงก็ป่ะ
ไฮโซไหม
อุ้ย
ไฮโซมากๆ
พี่ก็เพิ่งไปเที่ยวหาดจอมเทียนมาทำไมเหรอ
Finland ครับ Finland มัน
คุยทำไม
Finland
อ๋อต่าง
ไกล
พี่
ประเทศเลยเหรอ
ใช่ต้องขึ้นเครื่องบินไปไกลมาก
ต่างประเทศ
โอ้
มีน้ำมี snow ด้วย
ไปทำอะไรฮะ Finland
ไปเที่ยวกับผู้โชคดี10ท่าน
ครับ
เห รอ
Colgate Max Fresh ค่ะ
โอ้ไป
อ๋อ
สดชื่นสุดขั้ว
เรามีภาพมาให้ดูนะครับอยากจะเห็นไหมครับว่าภาพตอนที่แบบลงเล่นน้ำซึ่งเป็นน้ำแข็งทั้งหมดเลยเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยไปดูเลยครับ
ต้องดูภาพ โอ้
เย็นสุดขั้วนี่
ชื่นสุดขั้วเย้
อ๋อไปทำกิจกรรมนะฮะไปทำกิจกรรม
นี่ใช่ไหมเรือแซมโป้
ได้เที่ยวด้วย
ซัมโบใช่
ซัมโป้
ครับ
นี่
โอ้ใส่ชุดขนาดนี้เลย
หนาหนาหนา
โอ้ แน่
ปิดปาก
ครับนี่
เอาละครับนี่คุณทาทานะฮะ
หนักเปล่าวะ
ตอนนี้ก็กำลังจะลงไปเล่นน้ำนะคะ
ทำไมต้องปิดปากเบี้ยวๆอ่ะ
โอ้ย
วู้ อย่างเงี้ยลงอย่างเงี้ย
อ๋อลอยเหรอ
มันลอยพี่
อ๋อเหรอ เออเจ๋งเว้ย
มันเย็นสุดขั้วจริงๆฮะ
เย็นค่ะเย็น
เย็นไหมครับ
แล้วน้ำไม่เข้าเหรอ
หน้าซีดแล้ว
จมูกแดง
หน้าเริ่มซีดแล้ว
ครับนี่ฮะกว่าจะขึ้นมาได้ครับ มันมีการคลานขึ้นมา
เดี๋ยวพี่ดูนะเดี๋ยวพี่ดูนะไม่รู้เอาออกมาให้ดูอะ ขึ้นมานั่งได้แล้ว ฝรั่งนี่เนี่ยไม่รู้ว่าแกล้งอ่ะ
ดูดิ
ดูสิมันแก้ กว่าจะขึ้นได้ก็โคตรนานเลย
คุณทาทาเหมือนแมวน้ำมากเลยนะครับ
แล้วดูนะ
ขึ้นอีกแล้วโอ้โห เขาไม่ดูแล
มันใช้ความรุนแรงมากเลยอ่ะ
ทาทาเลย เอ้าแมวน้ำกลายเป็นแมวน้ำไปซะแล้ว
แมวน้ำแล้ว แมวน้ำเอาไหมอ่ะ
โอ้ คืออันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ถ้าเกิดไปฟินแลนด์ต้องไปทำอันนี้
ไม่แล้วน้ำมันเข้าไหมปึ๊ดเอา
ใช่ใช่ คือเราลอยอยู่แล้วหน้าเราก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยคือถ้าจะให้มันเข้าพี่ก็ต้องกวักมันเข้ามาในปากพี่แล้วล่ะ
เหรอ
แต่ว่าไปอยู่ที่นั่นแล้วอาหารการกินเป็นไงบ้างครับ
เขาบอกเลยนะโอ้โหนี่อาหารพื้นเมืองนี่คือของเด็ดของเขา
ครับพูดไปอาจจะไม่เห็นภาพมาดูครับว่าอาหารการกินเป็นไงบ้างครับ
โอ้ย นี่ก็คือ อาหารมื้อเย็นของเรานะคะวันแรกที่มาอยู่ Ice Hotel นะคะนี่ก็คือซุปผัก
ซุปผัก
อ๋อเป็นชุดก่อน
กำลังร้อนๆเลยก็มีนี่ดูจมูกดิจมูกอะ
จมูกแดงเลย
แดงมาก
ครีมชีส สุดยอด
จมูกเหมือนโดนต่อยมาเลยนะครับ
สุดยอดแต่
อันนี้ก็คืออาหารจานที่สองของเรานะคะ
นี่
ว้าว
สุดยอดเมนู
นี่
โอ้โห
เป็น fish กับ
กินได้ไงอ่ะ
เหรอ
ซอสอะไรสักอย่าง
นี่ปลา อร่อยไหม
ครับ ดูสิครับเห็นควันอาหารขึ้นเลยครับ
เนื่อง จากว่า วิชทัวร์เป็นทัวร์ที่ professional นะคะ จัดแจ่วมาให้เราสาธุถ้าไม่ได้นี้เราคงอาจจะตายอยู่ที่ฟินแลนด์ได้
โต๊ะนี่ก็เป็นน้ำแข็งด้วย
โต๊ะเป็นน้ำแข็งอะกินอยู่อะอาหารลื่นลงมา
จริงอ่ะ
โต๊ะเป็นน้ำแข็งโต๊ะยาวๆเลยค่ะเขาแกะสลักมาแล้วก็แบบ
เออ เออ
เขาก็เอาอาหารมาวางพอ
วางปุ๊บ
วางปุ๊บมันจะร้อนไงคะข้างล่างมันก็จะแบบ
เริ่ม
ค่อย
เริ่ม
เปียกๆฮะ
เปียกๆละลายละลายก็ลื่นลงมาทุก
ค่อยๆไหล
สไลด์
คนก็ต้องคอยผลักออกไปลื่นลงมาแล้วก็ไปผลักออกไป
อย่าละลายเก้าอี้เป็นน้ำแข็งด้วยเหรอ
เก้าอี้เป็นน้ำแข็งค่ะเก้าอี้
เอาแล้วเวลานั่งไม่นี่เหรอแพท
ไม่เพราะว่ามันแบบสากๆข้างบนนะคะเขาไม่รู้เขาทำยังไงเหมือนกันให้มันสากๆนิดนึง
ไปมา อ๋อ อ๋อนั่งปุ๊บติด
แต่แบบ ใช่มันก็จะเหมือนไม่ได้แบบรืดไปอะไรอย่างนั้นค่ะ
ทุกอย่างเป็นน้ำแข็งหมด
เป็นน้ำแข็งหมดทุกอย่าง
คราวนี้เห็นบอกว่าไปอยู่อาศัยเนี่ยนะครับโรงแรมเป็นน้ำแข็งเหรอ
เป็นน้ำแข็งหมดทุกอย่างกำแพงยังเป็นน้ำแข็งเลยค่ะพี่
นะครับเพราะว่าบางทีเราอธิบายไปเยอะเนี่ยไม่เห็นภาพไปดูภาพกันเลยครับ นี่
นี่เข้ามาแล้ว
อ๋ออย่างนี้เหรอที่พื้นนี่พื้นนิ่มไหม
ไม่ใช่เล็กๆนะคุณดูทางเข้าซะก่อน นี่
นี่บาร์
อ๋อ
อันนี้บาร์บีบาร์เราไว้สำหรับดื่ม
อ๋อ
สวยนะสวยนะ
ทำดีเลยครับเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะครับ นี่
โอ้สวยเนี่ย
ค่ะและนี่ก็คือ Sweetie Suite นะคะเป็นห้องสวีทห้องเดียว ในโรงแรมเป็นห้องที่ทาทาได้นอน
ทาทานอนห้องสวีท
แต่นอนเมื่อคืนไม่ได้1 ชั่วโมงเท่านั้นเตียงก็ออกมาแล้วค่ะ หนาวมากค่ะไม่ไหวเตียงจริงๆก็เหมือนทุกห้องเพียงแต่ว่ากว้างกว่านะคะ ใน Sweetie Suite นะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากเพียงแต่มีเก้าอี้ตัวนี้เสริมขึ้นมาถามว่าเก้าอี้ตัวนี้พิเศษไงก็ ปกติค่ะเป็น น้ำแข็ง
ก็โอเคนะโอ้ยมีการตกแต่งข้างในเยอะเหมือนกันนะ
โอ้นอนเราชอบเลยเนี่ย
เห็นไหมทุกอย่างเป็นน้ำแข็งหมด
นี่ทาทาไม่ใช่นะ
เออมันสวยเหมือนกันนะฮะ
มันเป็นประสบการณ์ที่สนุกมาก
แล้วมันมีไหลตกเตียงไหมนอนตอนกลางคืน
ที่มันโดนบังคับ มันโดนบังคับคือยูต้อง
นะฮะ
ต้องนอนอย่างเงี้ย
แต่พอนึกถึงน้ำแข็งผมนึกถึงลุงแซนต้านะ
ซานตาคลอส
ใช่เพราะว่าจริงๆฟินแลนด์เนี่ยเป็นประเทศของซานตาคลอส
มีจริงไหมถามจริงผม
มีจริง
เอ้าซานตาคลอสนี่เป็นคนฟินแลนด์เหรอ
ใช่ค่ะเขาบอกว่า
คุณเป็นคนศรีสะเกษเหรอครับ
ไม่ใช่
โอ้โหจะนั่งครับ
คือเขาบอกว่าบ้านของซานตาคลอสบ้านกำเนิดของซานตาคลอสเนี่ยอยู่ที่ฟินแลนด์
เรามีรูปให้ดูนะครับว่าตอนที่อยู่กับซานตาคลอสเป็นอย่างไร
มีซานตาคลอส
นี่คือไปถ่ายที่หมู่บ้านซานตาคลอสคือที่เนี่ยเขาจะเป็นที่ที่แบบว่าสอนคนที่อยากจะเป็นซานตาคลอส
ทุกคนต้องอ้วนแบบนี้หมดเลยเหรอ
แล้วเราอยากดูจังเลยครับว่าภาพตอนนั้นเป็นยังไง
นี่ โอ้ไม่เคย
ซานต้าพักผ่อนเดี๋ยวกลับไปที่
อ๋อนี่เหรอ
ตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านซานตาคลอสเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพอเดินเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยเราก็จะมาเจอตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่า Arctic Circle หรือว่าเส้นแบ่งเขตโลกใช่ไหมโอเค แล้วก็นี่ค่ะตรงนี้คือ
ต้องถาม
กรุงเทพนะคะ
กรุงเทพกรุงเทพ
แบงคอก
แบงคอก 7,000 กว่ากิโล
Nothing. Just looking around. I don't know
ซื้อของ
what to buy. It's not Christmas, so but everything is Santa.
เขาแกะ
มันเป็นมีดเหรอ
นี่บ้านเขามีเป็นนี่ทางเข้าหมู่บ้านทางเข้าไปหาซานตาคลอส
นี่คือบ้านซานตาคลอส
ค่อยๆเข้าไปหาซานตาคลอส
Santa! Hey! Where do I go?
Next to him.
โอ้โหจะนั่งครับนั่งไหวไหมฮะ
Santa! Yes, I love snow. See, he's real.
มีจริงนะครับ
มีจริงด้วยนะฮะ
ดูใจดีมากเลยนะครับ
Okay.
รูปของ
และนี่ก็คือคุณลุงซานต้านะคะ ใครบอกว่าซานต้าไม่มีจริง นี่ไง
มีหงุดหงิดด้วยนะ
มีหงุดหงิด
สวัสดีครับ
เห็นไหม
อ้าวซานต้าพูดได้ด้วยเหรอ
อันนี้คนไทยคนศรีสะเกษ
นี่แล้วเขามีเอลฟ์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ใช่ไหม
นี่คือกวาง
เรนเดียร์
กวางเรนเดียร์นะครับ
มี sled มี sled
อ๋อด้วย
อันนี้เป็นอีกวันหนึ่ง
ดีแล้วอยู่ไม่ได้นั่งหน้า
เอ้าไปทำไมเรา
เฮ้ยทำไมมันมีเขาข้างเดียวอ่ะ
โอ้โห
ได้นั่งด้วยนะ เย้
โอ้โหมี
เอาแล้วเอาแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
แล้วเสร็จแล้วก็เขาก็บอกว่าโอเคทุกคนจะได้แบบ เล่น sled เนี่ยเขาบอกโอเค you ต้องเกาะแน่นๆนะเสร็จแล้ว I จะส่งเชือกให้ you เป็นเชือกสีเหลืองๆเขาบอกว่าให้พูดว่า rautakanki rautakanki เราก็บอกโอ๊ยต้องแปลว่าเร็วๆแน่ๆเลยอย่างเงี้ยโอ้โห
แล้วแต่กังกี่
แปลว่าอะไรครับเราตะกังกีเนี่ย
คือพี่ จบวันเนี้ยจบไปแล้วเขาถึงบอกว่าเออวันนี้ I ขอโทษด้วยนะ I ทำอย่างหนึ่งไม่ดีกับพวก you ทั้งหมดว่าเราก็เรื่องอะไรเหรอ
ครับ
you ทำอะไรไม่ดี you ดูแลเราดีมากเลยบอก no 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 I หลอก you คำว่า rautakanki แปลว่าไปขุดรูกันดีกว่า
ไปขุดรูกันดีกว่าไปขุดรูกันดีกว่าเงี้ย
คือกะให้โดนฝังเลยอย่างเงี้ยเหรอ
นี่
ไอ้นี่ไปขุดรู
แล้วพี่นึกออกไหมแล้วเราก็ไฮโซ
ครับ
เราก็คิดว่าโอ้โหเราพูดภาษาฟินแลนด์ได้
เออ
นั่ง snowmobile ไปก็ rautakanki rautakanki โอ้โหพี่ไทยใช่ไหม
คนฟินแลนด์บอกเฮ้ยไอ้พวกนั้นมันจะไปขุดรู
แล้วเขาก็แบบหัวล้อเราอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมทีนี้อันนี้คือที่สุดของทริปนี้ของทาแล้ว
มัน
ไปไหน
เป็นฟาร์มหมาไซบีเรียนฮัสกี้
คืออะไรครับ เหมือนหมาป่าไหมเห็นไหม
อ๋อพันนี้เหรอ
นี่เหมือนหมาป่ามากกว่านะเนี่ย
เฮ้ยนึกว่ามันจะเทากว่านี้
Now listen to me. This song
One year of dog age is 7 years.
is for those people who break
ต้องสีนี้
เนี่ยเขาอยู่อย่างนี้
โอ้ยหนาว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 
หลับหลับหลับ
แล้ว
เฮ้ย
ตัวนี้ไปแขวนอยู่
เอาแล้ววิ่งอ๋อ
อันนี้ลูกมันเหรอครับนี่ลูกหมาเหรอ
ลูกหมาค่ะ
โอ้โหคุณทาทาคุณ
ตายแล้ว
มาก
สนิทมากเลยนะฮะ
น่ารักจังเลยดูสิ
ดูหน้ามัน
กันเนาะ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โหเต็มไปหมดเลยครับ
อ๋อเป็นฟาร์มเลย
เยอะแยะ
แต่มันต้องอยู่กับหิมะเลยเนาะ
อยู่อย่างเงี้ยให้หมาลาก
เอาแล้วเอา
ได้เหรอ
ไปแล้วพี่
นี่เขา
ดู
ปลดเชือกเหลืองปุ๊บ
ดิมันจะวิ่งเห็นไหม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหมันวิ่งไม่คิดชีวิตเลยนะ
โอ้โหมันเกิดมาเพื่อวิ่งเลยดูดิ
โอ้ย
เฮ้ย
ปล่อยเลยเหรอ
โอ้เท่มากเลยอ่ะ
เราไม่ต้องบังคับ
น่ารักมากแบบเป็นพี่ที่คอเกตนะคะ
แน่น่ารักมากเลย
เผลอกลายเป็นชุดที่ดีที่สุดด้วยไหนบอก
เนี่ยจริงๆมันคือ season ในการเที่ยวที่ฟินแลนด์
อันนี้ไม่เคยเห็นเลยนะไอ้พวกโรงแรมน้ำแข็งอะไรที่เป็นน้ำแข็งไม่เห็นนะ
ก็ น่าจะดีพี่ไม่จริงๆแล้วคือมันราคาค่อนข้างสูงค่ะ
โอ้
มากๆมากๆกับ
10 คนนี้ก็ไปฟรีหมดเลยเหรอโอ้โหตายแล้วต่อไปนี้
ไปฟรีหมดเลยค่ะ ฟรีหมดเลยคือพี่เชื่อป่ะ
จะแปรงฟันให้เหงือกบวมใช่
เงินใช่ไหมพี่ควรจะนะ
จะแปรงให้เหงือกถลอกเลยเผื่อจะได้ไปบ้าง
ต้องใช้อะไรคะคอลเกต
ฮะ คอเกตครับ
แม็กเฟรชนะคะอย่าลืมค่ะใช่
แม็กเฟส อันนี้เย็นสุดขั้วแล้วอะไรอีกนะมันยัง
แปลงเข้าไปอ่ะ
นั่นแหละ
คอลเกตแม็กเฟรชสดชื่นสุดขั้ว
โอเค
สนุกมากนะครับก็แนะนำให้ใครก็แล้วแต่ที่มีโอกาสได้ไปนะครับก็ไปลองดูสักครั้งหนึ่งนะครับ
สนุกค่ะหนุก
ครับ
แล้วตกลงว่าอัลบั้มใหม่นี้เมื่อไหร่จะได้ฟังอะครับฮะ
อัลบั้มใหม่
อัลบั้มใหม่อีกไม่นานค่ะ
จะออกอัลบั้มใหม่อีกแล้วเหรอ
ทำไมอะคะพี่
แต่ของเก่านี่ยังฮอต
ยังไฮโซอยู่
ยังไม่จางหายจากหัวใจ
อยู่ในใจของผมเลย
ครับ
นะฮะ
ดูมดูมใช่ไหม
ไปดูดุมๆกันครับ
นี่
ได้ บอกพี่กันก่อน เดี๋ยวลูกเกดเข้าเรื่องไอ้สไปเดอร์แมน
อันนี้เวอร์ชั่นไทยนะฮะ เคยดูยัง
ถามจริงเอางี้เลยเหรอ คนนั้นใครเหรอ
เหมือนนะ
พนักงาน
น่าเกลียดนะ
ยังจำกันได้นะครับจริงผมดูอีกทีผมก็อายอีกทีนะฮะ
ไม่จริงๆจริงภูมิใจนะภูมิใจมากเพราะว่าถ้าพี่หอยนำไปทำแบบนี้ท่าทางจะดังจริง
เออ
work
work มาก
work มากค่ะ